สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชินบัญชร วันนี้วันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรมหกค่ำเดือนอ้าย ปีขาน จัดเป็นวันฉลูไม่ถูกกับมะแม และยังเป็นทั้งวันธงชัยและวันลอยอีกด้วยครับ เป็นวันที่เหมาะสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ ออกรถ การแต่งงาน การเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆเวลามงคลในวันนี้คือ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาครับ เฮงยืนหนึ่งสำหรับวันนี้คือผู้ที่เกิดในปีชวด ผู้ที่เกิดในปีระกา และผู้ที่เกิดในปีมะเสงครับ คุณที่เกิดในปีชวด โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับ ใครที่ยังโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีใครที่มีคู่แล้วมีโอกาสขยายครอบครัวและมีบุตรครับ ส่วนคุณที่เกิดในปีระกา โดดเด่นในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ พูดคุยตกลงกันได้เรียบร้อยดี สำหรับคุณที่เกิดปีมะเสงมีลาภลอยฟลุกๆจากเพศตรงข้ามครับ วันนี้ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้อ และผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเป็นทิศมงคล สีมงคลคือสีดำ สีน้ำเงิน และสีน้ำตาลเข้มครับ เคล็ดลับฮวงจุ้ยเฮงยืนหนึ่งวันนี้สำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านหันหาทิศเหนือ และหน้าบ้านหันหาทิศใต้ครับ สำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านหันหาทิศเหนือนั้น ตกแต่งบ้านด้วยสีเขียว เช่นพรมหรือ ไม้ประดับที่มีสีเขียว และหลีกเลี่ยงไม้ประดับที่มีหนามบริเวณหน้าบ้านนะครับ การจัดวางอ่างบัว บ่อน้ำหรือน้ำตกไว้บริเวณหน้าบ้านทางทิศเหนือ ถือเป็นมงคลครับ สำหรับผู้ที่มีหน้าบ้านหันหาทิศใต้ ให้จัดตกแต่งด้วยแสงไฟ เครื่องดินเผา กระเบื้องเคลือบ หรือพอร์ชเลนนะครับ รวมไปถึงสวนหินบริเวณหน้าบ้าน ก็จะส่งพลังดีๆ ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยครับ นอกจากนั้นแล้ว ดอกไม้ ไม้ประดับ และพรมสีแดง สีส้ม สีอิฐ จะดึงพลังของดาวบินเจ็ดแดงชาติทางทิศใต้เข้ามา มีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองครับ ถ้ามีหน้าบ้านอยู่ทางทิศใต้ หน้าบ้านจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอและห้ามมืดทึบครับ ติดตามเคล็ดลับดีๆได้ใหม่ในเช็กดวงยืนหนึ่ง ทุกเช้า หกโมงสิบห้า Good Morning Thailand สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย พี ที Mac Card และ Mac Me